ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอุปสรรคสำคัญคือการขาดกำลังใจที่จะช่วยให้เกิดความเข้มแข็ง หันมาทำกายภาพบำบัดเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ กองทุน LTC ของสปสช.มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง ติดตามจากรายงานค่ะ
2 ปีก่อนหน้านี้ลุงวัย 72 ปีผู้ป่วยอัมพฤกษ์จากเส้นเลือดสมองไม่ยอมเคลื่อนไหวร่างกายเพราะคิดว่าโรคนี้ไม่มีทางรักษาหายจนเครือข่ายหมอครอบครัวโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวเข้ามาดูแลสอนเทคนิคให้ญาติทำกายภาพบำบัดเรียกกำลังแขนขาที่สำคัญนำกลุ่มคนไข้ที่เคยเป็นแล้วหายมาพูดคุยสร้างกำลังใจ
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วหายเนี่ยรวมกลุ่มมาเพื่อมาเยี่ยม รวมกลุ่มมาเพื่อให้กำลังใจ ตลอดจนมีนักจิตวิทยามาช่วยด้วย ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จอีกประเด็นหนึ่งที่คนเคยเป็นมาเล่าสู่กันฟัง คนเคยเป็นมาแนะนำคนเคยเป็นมาให้กำลังใจ อันนี้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงจะได้ประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างมาก
สภาพจิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ มีการต้องแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิต ในโอกาสต่อไปที่จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ให้นานที่สุดนะครับ
ลุงหันมาหัดนั่งเดินช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นขณะที่มีการแวะเวียนมาเยี่ยมจากเพื่อนบ้านอย่างสม่ำเสมอเช่นรายนี้อายุ 82 ปีขยันทำกายภาพบำบัดจนเดินได้
การนำผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นนะคะ มาพูดคุยกับคุณลุงนะคะ เป็นการช่วยเหลือทางด้านจิตใจค่ะทำให้คุณลุงมีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นค่ะ
โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวมีคนไข้เส้นโลหิตสมองรายใหม่เพิ่มราว 15 คนทุกเดือน สปสช.จัดงบประมาณ long term care ให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตร่วมกับองค์กรท้องถิ่น 6,000 บาทต่อราย
ด้านการช่วยเหลือทั่วไป อันนี้เราต้องพึ่งหน่วยงานที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ไม่ว่าจะคุณหมออนามัย ไม่ว่าจะสถานีอนามัยใน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือแม้แต่หน่วยงานที่ ท่านนายอำเภอดูแลอยู่นะฮะท้องถิ่นดูแลอยู่นะฮะหมายความว่านะฮะบางทีก็ต้องการความช่วยเหลือในการปรับสภาพแวดล้อมที่บ้าน
นอกจากสนับสนุนอุปกรณ์กายภาพบำบัดร่างกายแล้ว กองทุนนี้ยังช่วยสร้าง caregiver หรือผู้ดูแลผู้ป่วยให้มาช่วยเสริมสภาพจิตใจแก่ผู้ป่วย ที่พบว่าแม้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ก็สามารถได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เหมือนเดิมมากขึ้นด้วยเช่นกัน นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน